สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้กลับมาอีกครั้งของผมกับกิจกรรมการชิงรถรอบพิเศษครับผม เป็นกิจกรรม Criminal Mission นะครับผมกิจภารกิจกิจกรรมอาชญากรนะครับผม โดยวันนี้เราอยู่กันสองคนเงาๆครับผม อยู่กับผมฟ้องและคุณริวดำน้าหำของเรานี่เองครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้น้าหำรับบทเป็นภาคพื้นดินเช่นเคยครับ และก็ริวฟ้องก็เป็นภาคเอ่ออากาศครับผม ตอนนี้
เชสเซอร์บร
ครับผมสำหรับตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมกิจกรรมของประเทศ raceproject อยู่นะครับผม และรถของกลางของเราได้ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โดยคาดว่าน่าจะมีกลุ่มอีกต่างๆอีกมากมายคอยเข้ามาในครั้งนี้นะครับผม และมีรถตำรวจนำขบวนอยู่หลายท่านหลายนายนะครับผมสำหรับวันนี้ตำรวจก็ประมาณโดยรวมก็ สิบสอง ท่านครับผม สิบสองถึงสิบสาม ท่าน และมียังมีนอกเครื่องแบบอีกครับผมตอนนี้นะครับผมประชาชนได้เริ่มเข้ามาชิงแล้วครับผม รถตากล้องของเราระวังไว้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ข้างในก็ใส่กันรัวมากครับ เดี๋ยวนะครับเกาะติดสถานการณ์รอบๆไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเกาะติดรถของกลางไว้เองครับ
โอ้ยโอ้ยดักหน้าดักหลังแล้วอุ้ยอุ้ย
ดูเหมือนว่ารถโอ้
บัมแหลกตอนนี้บัมแหลกบัมแหลก
ข้างล่างเป็นไงบ้างครับนะฮัม
โอ้รถของกลางยังอยู่ครับเกือบตกสะพานครับเมื่อกี้
โอเคครับผมรถของกลางเราก็ยังคงไปเรื่อยๆครับ แต่ยังไม่มีทีมไหนเข้ามาชิง อุ้ยล้มไปแล้วครับผมรถของกลาง
นี่ไงบีอาร์ แซดสวนมาเลยอ่ะสีแดงอ่ะ
ใช่ครับผม
คว่ำคว่ำตอนนี้คว่ำตำรวจบัมแล้วไปต่อไปต่อ
ดูเหมือนว่าบนเขาเราก็จะมีรถอีกหนึ่งคันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเป็นรถของหน่วยงานหรือว่าทีมไหนนะครับ ใช้เป็นสีดำ ตอนนี้รถตำ
ตำรวจ
รถของกลางของเราได้พังไปแล้ว
ตำรวจลงจากรถ
ตำรวจลงจากรถไปที่เรียบร้อ้ยโอ้
โอ โดนอีโมแตกโอ้โดนยิงล้ม
มี โอ้ ตำรวจ โอ้ ตำรวจเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตำรวจ เละครับ เละ
โอ้ตำรวจใช้ลูกซองยิงมาพวก
ใช่ครับ อุ้ยอุ้ยวิ่งมาครับ หน่วยงานดับเพลิงของเรา ทีมดับเพลิงของเรา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาดับมาดับไฟแล้ว
ใส่ไม่ยั้งครับ ใช่ครับ งานนี้ร้อนเดือดแน่นอนครับ ก็ต้องมาดับไฟเป็นธรรมดาครับ ดูเหมือนว่าตำรวจของเราจะเสียเปรียบกันทุกนายเลยครับผม และตอนนี้ ทีมดับเพลิงเราได้กู้เกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม และดูเหมือนว่า
เรียบร้อยตำรวจหลุดตำรวจหลุดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เหมือนประชาชนจะได้ครับ ตำรวจตายหมดครับ
ใช่ครับผมไม่มีทีมอื่นมาเล่นเลยนะครับผมมีแค่ เอ่อ แต่ผมคิดว่าวันนี้กติกาก็คือไม่มีทีมไหนครับผมทุกคนสามารถรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ครับผม
ใช่ผมว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งเดียวกันอะวันเนี้ยดูทรงอะ
แต่ว่าก็ หลักๆแล้วเท่าที่สแกนดูตอนนี้ก็มีแค่ทีมของ เอ็น ซี นะครับผม อยู่ตรงหน้า
เนี่ยเดี๋ยวตามรถตำรวจไป
ใช่ครับอยู่ตรงหน้าเอ่อหน้าคุกแล้วครับ
แรงจังอะรถตำรวจ
ตำรวจประเทศนี้แรงแน่นอนแรงอยู่แล้วครับผม อาจจะเป็นเพราะว่า ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่าหรือเปล่าครับรถตำรวจเนี่ย
ใช่ครับอุดมคติประจำใจ
แป๊บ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 
คณะรถซิ่งครับ
ถ่ายชิงรถอยู่ ครับผม นะครับผม
เอาแล้วรถติดใต้สะพานพวก เฮ้ยโดนตำรวจฟาดกับกระบองว่ะ
เออ ดูเหมือนว่า ประชาชนของเราได้ทำการ เก็บตำรวจได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคุณหำ
ใช่ใช่ตำรวจเหลือสองแล้วพวก
โอเคครับ ใส่ไป
ตำรวจเหลือหนึ่งหมดตำรวจหมดตำรวจหมด
โอ้
ตำรวจแพ้แล้วพวกโอ้ข้างหลังมาอีกสองคันว่ะอ๋อรถประชาชนรถประชาชน
นัวจริงครับแต่ละคนแต่ละองค์ อู้
เอาแล้วเอาแล้วแก๊งดับเพลิงลงกระทืบตำรวจแล้วอุ้ยเก็บตำรวจได้ว่ะ
ดูเหมือนว่ารอบๆข้างของเราเนี่ย มีแต่นักดับเพลิงนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ดับเพลิงกลับมาครองรถแล้วครับ
คุณหำคิดว่าเกมนี้จะเป็นของฝั่งใครครับผม
ผมว่าตำรวจน่าจะรอนะเพอตำรวจไม่ลงจากรถเลยอะ
อ๋อ
ใช่นนอ่ะอยู่ฝั่งตรงไอ้รางรถไฟอ่ะนายดูดิพวกตำรวจจอรอเต็มอ่ะ
โอเคครับ
น่าจะรอบัมอ่ะ
เขาเรียกว่าแบ่งกำลังกันเป็นครับผม เองหรือเปล่าครับ เอ้าทำไมเลี้ยวเข้าไป
ประชาชนประชาชน
เอ้า ทำไมเลี้ยวเข้าไปครับ ถ้าเป็นประชาชนไม่น่าเลี้ยวเข้าไปส่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าจุดส่งรถของเราไม่ใช่ตรงนี้ครับ
เฮ้ยชุดช้างขับออกมาพวก อ้าวชุดช้างขับเข้ามาทำไมวะ
เขาไม่เห็นประกาศหรือเปล่าครับ
โอ้โอ้ โอ้ในสอนอบัมกันยับเลยพวก
ใช่ครับผม ทั้งบัมทั้งปืนทั้งโอ้โหอะไรใส่กันเละเลยครับตอนนี้ ชุดช้างนี่เป็นใครนะ ผมมั่นใจว่าเป็นหมอกระหล่ำหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันผมมาไม่ทันครับ
เห็นทรง อ๋อ
รถซ่อมเสร็จแล้วรถซ่อมเสร็จแล้วพวก
โอเคครับ ดูเหมือนว่ารถของกลางเราได้ยางแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อะไร กูไม่เห็นคนน่ะ เห็นหรือเปล่าครับว่าคนอยู่นะฮะจะขับรถไปไดบายทำไม แล้วออกมาแล้วออกมา
เกิดขึ้นนะครับ
โอ้มีโดนได้บายว่ะ โอ้ตำรวจได้บาย โอ้ตำรวจได้บายชุดช้างอะเมื่อกี้ตำรวจได้บาย
โอเคครับเราจะเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
ผมถ่ายไว้แล้ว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 พวก เฮ้ยรถจะส่งแล้ววะ
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเดือดกันมากครับผมไม่มีคำจะบรรยายอะไรทั้งสิ้นเลยครับผม
ใช่ข้างข้างล่างผู้เล่นขโมยรถด้วยมั่วหมดอะตอนเนี้ย
และดูเหมือนว่ารถตำรวจของเราจะได้ถูกจัดส่งไปที่เรียบร้อยหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
ยัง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  นี่เบนซ์มาสีขาวเบนซ์มาสกัด โอ้ตำรวจส่งเรียบร้อยวะ อ้าวทำไมไม่มีใครมาเลยวะ อ๋อมาไม่ทันวะพวก
ดูเหมือนว่าจะมีรถ เข้ามาคันหนึ่งครับ
เพต้าหลุดเข้าไปเพต้าหลุดเข้าไปเออเพต้าบัมแล้ว ทีมช่างก็มานะครับวันนี้
วันนี้ทุกคนต่าง
รวมแรงรวมใจกันอะวันเนี้ย
ใช่ครับผม จบกิจกรรมแล้วเหรอครับผม ตำรวจได้เป็นฝ่ายจัดส่งถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็จบกิจกรรมการชิงรถเป็นที่เรียบร้อยครับผม ฝั่งตำรวจเป็นฝั่งได้จัดส่งไปนะครับผม ผมว่าถ้าฝั่งของประชาชนไม่พลาดที่จะเลี้ยวเข้ามาเนี่ย ก็อีกแค่นิดเดียวนะครับผม ก็จะสามารถส่งรถที่โรงไม้ของเราได้แล้วครับ แต่น่าเสียดายจริงๆครับผม ไม่เป็นไรครับผม กิจกรรมแบบนี้ยังมีอยู่อีกเรื่อยๆครับผม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาประเทศ เอ่อ roleplay แนวแบบรถซิ่งอะไรประมาณนี้เล่นอยู่นะครับผม เป็นแนวรถซิ่งหรือเรียนเชิญที่ประเทศ raceproject ครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม ผู้เล่นใหม่ยิ่งเข้ามาก่อนยิ่งมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ